มีชายหญิงกลุ่มหนึ่งเดินหลงเข้าไปในป่า ไปเจอต้นผลไม้แห่งแสงสว่าง เมื่อใครได้กินผลไม้แห่งแสงสว่าง ก็จะเห็นทุกอย่าง เป็นแสงสว่างนำทาง ผลไม้ชนิดนี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ทำให้ชายหนุ่มผู้หนึ่ง เชื่อว่า ผลไม้ชนิดนี้มีพิษ ก็เลยบอกเพื่อนๆไปว่า ให้เลิกกินผลไม้ชนิดนี้ เพื่อนๆก็ไม่มีใครเชื่อ ตลอดทางเดิน ชายหนุ่มผู้นี้ ก็ไม่กินผลไม้ชนิดนี้ เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่ง มีสองทางเดิน อีกทางหนึ่งมีผลไม้ อีกทางหนึ่งไม่มีผลไม้ ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ก็เลือกทางเดินที่ไม่มีผลไม้ เดินแยกออกมาจากกลุ่มของเพื่อน เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ชายหนุ่มก็เจอ ต้นผลไม้ความเชื่อ ชายหนุ่มผู้นั้นก็ได้กินผลไม้ความเชื่อ เมื่อกินเข้าไปแล้ว ไม่ว่าพูดอะไร ใครก็เชื่อ ไม่พูดแบบไหน ใครก็ฟัง เขาไม่รู้เลยว่า เพื่อนๆก็ได้กินผลไม้แห่งความเชื่อเหมือนกัน เมื่อเขาเดินเข้าไปในเมืองแห่งความเชื่อ ไม่ว่าเขาไปที่ไหน พูดอะไรคนก็เชื่อ พูดอะไรคนก็ฟัง เขาก็รู้สึกมหัศจรรย์ มันแปลกประหลาดมาก ทำให้รู้สึกดี มีกำลังใจ ขณะที่เขาอยู่ในเมืองมิติแห่งความเชื่อ เขาก็รู้สึกว่านี่แหละคือทางออก นี่แหละคือแสงสว่าง เพราะว่าเวลาที่เขาพูดอะไร ใครก็เชื่อ ถ้าใครไม่เชื่อ ผู้นั้น ก็จะแพ้ภัย และทำให้เขายังได้กินผลไม้ พืชและพลังงาน ทำให้เขาได้หลุดพ้น ยังมีพลังไปช่วยเหลือผู้คนอีกต้องมากมาย เมื่อเขาเดินเข้าไปลึกขึ้น เขาก็เริ่มรู้สึกกลัว รู้สึก หวาดระแวง รู้สึกวิตกกังวล เขาไม่รู้เลยว่า ผลไม้แห่งแสงสว่าง กำลังออกฤทธิ์ ทำให้เห็น สิ่งที่เขาเดินมา เป็นบ่อโคลนหรือเปล่า และแล้วเขาก็หลุดออกมาจาก ป่ามหัศจรรย์ แห่งนี้ เมื่อเขามาเจอเพื่อนเขาก็เห็นผลไม้ ที่เพื่อน นำออกมาด้วย มีผลไม้อยู่สามอย่าง มีอย่างหนึ่งที่เขาเป็น ภูมิแพ้ และอีกสองอย่าง ยัง ไม่ออกฤทธิ์ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับ ที่เดินทางบรรลุไปแล้วหลุดพ้นไปแล้ว เคยทำผิด แล้วไม่ได้รับโทษ มีแต่เรื่อง จินตนาการ กับคิดไปเอง เท่านั้น
เข้ามาสัมผัสเปิดใจรับรู้ เส้นทางความจริงที่เห็น สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ ไร้คำอธิบาย